ครูลาวเพิ่นก็มาหม้องนี้มาที่ละครั้งแรกแม่นบ่นี่
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเห็นอ่าบอนนี่แล้วก็โรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลที่เคยให้การช่วยเหลือ
อ๋อ คนลาว
เด็กลาว
อ่า
อ่าเปลี่ยนชีวิตอ่าเด็กลาวเนาะ
แม่นแม่น
เป็นรู้สึกว่าพอโชคดีที่ได้มาเห็นได้มาเห็นกับตา
บ่แม่นบ่แม่นแต่เด็กลาวไอ้ที่มารักษาตัวนะ
อ๋อ
นักเรียน ที่เป็น อ่าเรียนพยาบาล
อ๋อ
ก็มาเรียนโรงเรียนของ อ่าคล้ายๆว่าเป็นโรงเรียนอันนี้อิหยังเกาะ
ให้ทุนบอก
ได้ทุนได้ทุนมาเรียน
อ๋อ
จำชื่อโรงเรียนบ่ได้อิหยังมหาลัยค่ายโรงเรียนจุฬานี่ล่ะ มหาลัยจุฬา
ตรงนั้นเอ่อรถนักฝั่งลาวอ๋อ คนลาว เนี่ย
ไปไปเข้าไปเบิ่ง
ฮะ เนี่ย
นี่จะเป็นเวลาหกโมงแลง
อยู่ใส่อยู่ใส่
คนไทยเขาสิยืนตรงเคารพ ธงชาติไทย
นี่แหละครู
บรรพบุรุษของไทยไปพุ่นข้างในพุ่น
อ่ะเราไปดูที่สวนกันอันนี้คือเพลงชาติไทย
ในสวน
นะคนไทย
อ่าเขาคือยืน
นะ
เขายืนตรงนี้เนี่ย
ก็คือสำนึก
เคารพ เคารพในบรรพบุรุษของไทย
อ๋อ
ก็คือ จะเคารพนะฮะ
เห็นบ่ เขาสิยืนตรงหมดเลย
ไปยืนตรงเคารพ
นี่เห็นไหม
สาวลาว
ดีใจ
ซึ่ง
ดีใจที่ได้
นี่เห็นไหมเขาจะยืนตรงหมดเลย
ชาติอ่า
อาจจะบอกกันเลยว่าครูอาจจะ ได้เข้ามาในพื้นแผ่นดินที่ อ่าอันเป็นที่เคารพรักของคนไทย นะครับ
เห็นบ่เขายืนตรง หมดเลย จะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกา ตอนเย็น ตอนเช้า
ฝรั่ง
จะ
ยืนตรงเลยครูเห็นว่าฝรั่งครู
ตอนเช้าแปดโมงแปดโมงเช้าเขาจะนี่เห็นไหมเวลาเพลงชาติไทยจบเขาจะเดิน
ฝรั่งยังงงเลย ไป
อ๋อซาบซึ้งสุดๆเลย
มีที่เดียวในโลก ประเทศเดียวในโลก
อ๋อคนหนาวลุกเลย
แม่น
เฮ้เรื่องจริงบ่คนหนาวลุกบ่
นะ
ขนลุกเลย
คนหนาวลุกเลย
โอ้
เห็น
ได้เห็น
สิ่งที่คนไทย
สิ่งที่เจ้านี่บ่เคยเห็นแม่นบ่ครั้งแรกแม่นบ่นี่
Uh, your country have?
No, don't have,
No? Don't have?
don't have.
ประเทศเขาไม่มี
What do you think when you see it?
Ah, I see before, <laughs> but in my country don't have. <laughs>
Oh. <laughs>
The first time I see, I feel it's really scary. <laughs>
Oh, are you scared?
Now, no, but the first time, yes.
Now? Oh, first time?
<laughs> The first time when I see, oh, this is a crocodile.
Oh.
Ah, no, it's not a crocodile.
<laughs> เราว่าเห็นบานบานเราบ่มีแต่เห็นทำอิฐนี่เราย่านแต่เดี๋ยวนี้บ่
อ๋
อืม
ย่านแล้วเพราะว่าเห็นแล้วแบบเขาเข้าใกล้ก็ได้อะนะ
อ อ๋
อืม
เราบ่ย่านแล้วเราอะ
อ
Thank you.
Bye.
Thank you.
อ่า
Bye.
คือเห็นอยู่
นี่
ที่นี่แล้วบ่ย้านแล้ว
นี่เสื้อบ่อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงบ่แม่นสัตว์ป่า
ที่บ้านเขาน่ะบ่
แม่น
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้อยู่ที่สวนลุมพินีเนาะ จะพาครูอรดาครูเล่าวนะฮะ มาเที่ยวสวนลุมแห่งพานิพินีแห่งนี้ โอ้ยเว้าผิดเว้าถือพี่น้องครับ โอ้ยคนไทยกับบาวโบอยู่ เพิ่นดีใจหลายได้มาเห็น เมืองที่เจริญ เมืองที่สวยงามเนาะ ไปเดี๋ยวรอ ว่าสิพาเพิ่น อ่าไปพบพ้ออิหยังเนาะ ว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทยเยอะไหมนะฮะ
ที่หกบ่เนาะว่าพี่บอกเก่งเลยเนี่ย
ฮะ
รัชกาลที่หกบ่
แม่นแม่น
รัชกาลที่หก
คือคือเนาะ
คือในเรื่องเรื่องที่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเราจะไม่พูดถึงนะฮะ
เป็นจั่งใด
อ๋อ
ครู เราจะเห็นท่านก็ยกมือซาบซึ้งนะฮะของ
โดย
อ่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ราชการของคนไทย
นี่แหละ แม่นเป็นพระมหากษัตริย์เนาะ
เราจะไม่พูดถึงเรื่องราวพระมหากษัตริย์ของท่านเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน นะฮะ
โดยโดย คือเมื่อกี้น้องถ่ายรูปน้อง
นี่ก็คือเป็นบรรพบุรุษ
ของคนไทย
ของคนไทย
โอ้ สาธุเด้อ
รัชกาลที่หกนะครับผม
เป็นบุญตาที่ผู้สาวลาวได้มาเห็นเนาะ สบายดี
เป็นจั่งใดแน่ตื่นเต้นบ่
สบาย
ความสวยงามความ
กับบอกกับ อ่าหนุ่มลาวกับ
อ่าความเจริญรุ่งเรืองความ
สาวลาว
ที่ มีระเบียบวินัยของเมืองไทยเนาะ น่าตื่นเต้นมากเนาะ
น่าตื่นเต้น
ครูลาวเพิ่นก็มาหม้องนี้มาที่ละครั้งแรกแม่นบ่นี่
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเห็นอ่าบอนนี่แล้วก็โรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลที่เคยให้การช่วยเหลือ
อ๋อ
เด็กลาว
คนลาว อ่า
อ่าเปลี่ยนชีวิตอ่าเด็กลาวเนาะ
แม่นแม่น
เป็นรู้สึกว่าพอโชคดีที่ได้มาเห็นได้มาเห็นกับตา
บ่แม่นบ่แม่นแต่เด็กลาวไอ้ที่มารักษาตัวนะ
อ๋อ
นักเรียน ที่เป็น อ่าเรียนพยาบาล
อ๋อ
ก็มาเรียนโรงเรียนของ อ่าคล้ายๆว่าเป็นโรงเรียนอันนี้อิหยังเกาะ
ให้คุณบอก
ได้ทุนได้ทุนมาเรียน
อ๋อ
จำชื่อโรงเรียนบ่ได้อิหยังมหาลัยค่ายโรงเรียนจุฬานี่ล่ะ มหาลัยจุฬา
ตอนนั้นพอรถมาครับฝั่งลาวว้าวคนลาว
ไปไปเข้าไปเบิ่ง
ฮะ เนี่ย
นี่จะเป็นเวลาหกโมงแลง
อยู่ใส่อยู่ใส่
คนไทยเขาสิยืนตรงเคารพ ธงชาติไทย
นี่แหละครู
บรรพบุรุษของไทยไปพุ่นข้างในพุ่น
อ่ะเราไปดูที่สวนกันอันนี้คือเพลงชาติไทย
ในสวน
นะคนไทย
อ่าเขาคือยืน
นะ
เขายืนตรงนี้เนี่ย
ก็คือสำนึก
เคารพ เคารพในบรรพบุรุษของไทย
อ๋อ
ก็คือ จะเคารพนะฮะ เลือดเนื้อของผู้ที่รักษาแผ่นดินไว้สำนึกในบุญคุณ พาครูไปดูในสวนนะ
ไปไป
คนไทยจะยืนนะ
ในสวนดีกว่า
ยืนเคารพธงชาติไทย
เห็นบ่ เขาสิยืนตรงหมดเลย
อาจจะยืนตรงเคารพ
นี่เห็นไหม
สาวลาว
ดีใจ ดีใจที่ได้
นี่เห็นไหมเขาจะยืนตรงหมดเลย
เพลงชาติอ่า
อาจจะบอกกันเลยว่าครูอาจจะ ได้เข้ามาในพื้นแผ่นดินที่ อ่าอันเป็นที่เคารพรักของคนไทย นะครับ
เห็นบ่เขายืนตรง หมดเลย จะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา ตอนเย็น ตอนเช้า
ฝรั่งยังยืนตรงเลยครูเห็นว่าฝรั่งครู
จะ ตอนเช้าแปดโมง แปดโมงเช้าเขาจะนี่เห็นไหมเวลาเพลงชาติไทยจบเขาจะเดิน
ฝรั่งยังงงเลย ไป
อ๋อซาบซึ้งสุดๆเลย
มีที่เดียวในโลก ประเทศเดียวในโลก
คือ
คนหนาวลุกเลย
แม่น
เฮ้เรื่องจริงบ่คนหนาวลุกบ่
ฮะ
ขนลุกเลย
คนหนาวลุกเลย
โอ้
เห็น
ได้เห็น
สิ่งที่คนไทย
สิ่งที่เจ้านี่บ่เคยเห็นแม่นบ่ครั้งแรกแม่นบ่นี่
อาจจะบ่แม่นครั้งแรกแต่
อ๋อ
แต่ฮู้แล้วก็ ฮู้ซึ้งถึงความหมายของ
อ๋อ
การยืนเคารพ ธงชาติ
ธงชาติอ่า
เพลงชาติไทย
ก็คือ
แต่แต่อยากฝากถามคนไทยว่าเป็นหยังเขาจึงอ่ายืนอยากให้อ่า มาขยายความให้ครูออแหน่แต่ครูออก็รู้บางส่วนแล้วเฮ็ดให้ครูออซาบซึ้ง แล้วก็ขนหนาวลุกเลยที่เห็นคนไทยแล้วก็คนต่างชาติมาแล้วก็แบบมายืนเคารพแบบนี้ บ่เคยเห็นอยู่ไส ประเทศใดที่แบบยืนเคารพธงชาติเพลงชาติ คืออยู่ประเทศไทยแบบนี้
คือจริงๆสิตอบแทนคนไทยก็ได้เนาะนี่ทางนี้ก็อยู่ไทยโดนก็คือ
โดยโดยโดย
มันขึ้นในสายเลือดของคนไทยทั้ง ทั่วประเทศนะมันอยู่ในสายเลือดคนไทย ถึงเวลาปุ๊บเขาจะรู้เลยว่า นี่คือถึงเวลายืนเคารพบรรพบุรุษของคนไทย ที่สร้างประเทศมาเพื่อ อ่า มีความเสรีประเทศไทยนี่มีความเสรี
ประชาชนที่นำรถเข้ามาจอดภายในลานจอดรถ
แล้วก็มีบรรพบุรุษ ของคนไทยที่เคย
กรุณาปิดและล็อกประตูให้เรียบร้อย
สร้างมาน่ะแบบ
ไม่
คือ
บ่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะ
ควรนำทรัพย์สินมีค่าไว้ในรถ ในลักษณะล่อตาล่อใจ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราได้ดูทีวีเนาะ
อ่า
เราจะได้ฟังเพลงชาติไทย
แมนแมน
ไทยนี่รักสงบ
แต่ถึงลบ
แต่ถึงรบไม่ขลาด
อ๋อ
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มข
เวีลาเวลาครูออฟังเพลงชาติไทยอะนะรู้สึกว่าขนหนาวลุกแล้วก็ซาบซึ้งใน อ่าเพลง
ขนลุกเลยแม่นบ่
แม่นคือแบบ
อืม
เพลงชาติเขาน่ะมีอ่าอ้ายเพลงชาติเขาน่ะมีความหมาย
ขนลุกคือกัน แม่นแม่น
ฟังลึกๆแล้วโอ้แฮ่งฟังแฮ่งแบบ ซาบซึ้ง
คือ
ฟังแฮ่ง
ตอนเนี้ยอยากจะถามครูออในฐานะที่ออเป็นคนลาวแล้วก็แล้วก็ชื่นชมประเทศไทยนะ
โดย
ตอนนี้ประเทศไทยถือได้ว่ามี อ่าข้อพิพาทกันระหว่างเพื่อนบ้านกับ ฝั่งเขมรเนาะ
อ๋อโดย
ในฐานะที่ครูออชื่นชอบประเทศไทยแล้วก็รักคนไทย ครูออ มีความคิดยังไงกับคนไทยในตอนเนี้ย
ห่วงใย
ยังไง
ในในฐานะที่ครูออเป็นคนลาวคนหนึ่งที่ฮักมักแล้วก็อ่าฮักคนไทยมักฮักประเทศไทย ความรู้สึกของครูออในตอนนี้คือแบบรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็ห่วงใยคนไทยประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะคืออยู่เขตชายแดน
อืม อืม
โดยเฉพาะแม่นผู้ที่อยู่ชายแดนติดกับประเทศแคนโบเดีย ประเทศกัมพูชาเนาะนั่นแหละ
แล้วอย่างพี่น้องครูออเลยมีความรู้สึกเหมือนกันบ่กับนักเรียนอย่างนี้
แม่นมี
มีความรู้สึกเช่นเดียวกับครูออ
แม่น
อ่ะ
คือแบบอันนี้ถ้าครูออเว้าเว้าคนเดียวอาจจะบางคนอาจจะบ่เชื่อเนาะแต่ครูออจะบ่เว้าถึงคนอื่นครูออจะเว้าแต่ความรู้สึกของครูออแต่ครูออก็เชื่อว่านักเรียนแล้วก็คนลาวหลายคนรู้สึกแล้วก็อยากอยากบอกคำนี้คือ
อืม อืม
อยากบอกสิ่งที่เขาบ่มีโอกาสจะบอกแต่มื้อนี้ครูออมีโอกาสเนาะแล้วก็พี่เพิ่นถามอ้ายถามมาเนาะครูออก็ตอบ ก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ กับคนไทยกับเมืองไทยนะ ถ้าอ้ายบ่เชื่ออ้ายลองไปเบิ่งคอมเมนต์เนาะจะมีคนลาวอะแบบคอมเมนต์
อ่ะ
ให้กำลังใจพี่น้องชาวไทย
และและถึงอันนี้ขออนุญาตครูออนะตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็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 ไม่ต้องตอบนะ
โดย โดย
ถ้าเป็นไปได้เนาะ
โดย
เป็นไปได้ให้เลือก ให้เลือก
อุ๊ย อันนี้ถาม
ให้เลือกระหว่างว่า
ครูออก็เลือกไทยอยู่แล้ว
อ๋อ
คำถามยังไม่จบเลย
คำถามยังไม่จบก็ต้องถามต่อเลย
ตอบก่อนเลย
ตอบก่อนเลย
<laughs>
อ่าอันนี้ก็คือจากใจนะ
โดย
อย่างที่บ่าวบอกเฮ้ยคนไทยบางคนก็อาจจะเฮ้ยเฮ้ยคนลาวเขาเป็นห่วงและก็รักประเทศไทยขนาดนี้เลยหรือ
จะบ่ให้ฮักจะบ่ให้ห่วงอะไรขนาดคนไทยก็ฮักคนลาวครูออเชื่อว่าคนไทยหลายคนก็ฮักคนลาวแม้แต่นี่อยู่เบิ่งอยู่ทางหลังนี่
อืม
อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลที่คนไทยให้โอกาสรักษาคนลาวให้ชีวิตใหม่กับเด็กลาว
อืม อืม
อันนี้สิ่งที่เราควรจะรู้คนลาวหลายๆคนควรรู้ได้
ก็
อ้อ
ขอบขอบคุณครูออขอบน้ำใจครูออนะสองคำถามที่บาโบถามไปนะฮะ
ตอบก่อนคำถามยังไม่จบ
ตอบก่อนคำถาม และปอตูมีอย่างที่จะพาครูออไปบ่อยนี่
ก็เดี๋ยวไปพุ่นก่อนก็ได้
ไปจะพาครูออไป
<laughs> ไปดู
ชมด้านใน
ตอนนี้เราจะไปไปบ่อนใดก่อนอ้ายจิพาน้องไปเที่ยวไส
เอาไปชม
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ไปชมชมอันนี้เขาเอิ้นว่าสวน
และ
สวนสาธารณะสวนลุมพิ
สวนลุมพินี
สวนลุมพิน
นี
ี
นะ
มีมีตัวกระรอกไว้
บอมีมีตัวเงินตัวทอง
มีมีตัวเงินตัวทองป๊าดเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มีแต่คนอยากเห็นใน
เคยเห็นปะ
คือ
คลิปของน้อง
มันค่ำแล้วมันจะขึ้นมาให้เบิ่งบ่น้อ
คือวันนี้ครูวอก็ได้ตาสว่าง และก็กระจ่างใจได้เห็นคนไทยและชาวต่างชาติ
แม่น
แม้จะเดินอยู่หรือว่าวิ่งอยู่เมื่อได้ยินเพลงชาติไทยต้องหยุด
แม่น
หยุด
แม่น
และก็ให้ความเคารพนะฮะ
ยืน โดย
เมื่อกี้เราเข้ามาบ่ทันเนาะเรายืนก่อน
บอท่านเมื่อกี้มาบอท่าน
มาบ่ทันแต่ว่าเราอยู่นอก
นะไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศ
แต่ว่าเราก็
แต่ก็เห็นอยู่เออได้เห็น
ได้เห็นได้เห็นได้เห็นกับตา ได้เห็นแล้วเนาะ
กับตาโดย
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะ
แม่นอันนี้ความจริง
ความจริง
ครูออเป็นคนหนึ่งที่ เว้าความจริง ความจริงคือสิ่งบ่ตาย
สิ่งที่บัวตา
โอ้บ่ย้านบ่ย้านที่จะเว้าความจริง บอกได้เลยเนาะสำหรับอ่าคลิปนี้ครูออจะจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะอ่า
อ่า
อืม
จุดหมายจุดประสงค์ก็คือครูอออยากอ่าให้ลูกศิษย์แล้วก็ให้อ่าพี่น้องชาวลาวได้รู้ว่านี่ครูออมายืนอยู่ต่อหน้าอ่าเอิ้นว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่เคยช่วยเหลือเด็กลาวพลิกชีวิตเนาะเทื่อแล้วจากโรคหัวใจเนาะมาผ่าตัดหัวใจอยู่โรงพยาบาลนี่เนาะคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็เห็นคนไทยเขาเคารพอ่าประเทศเขาเพลงชาติเขาคือสำคัญที่สุด
อ่า
นี่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็น
สิ่งที่เขาหวงแหนเนาะ
แม่น
สิ่งที่เขา
โดย
มีอยู่ สิ่งที่เขาหวงแหนบรรพบุรุษเนาะ
โดยเนาะ
ครับก็คือเพลงชาติไทยคือเป็นเพลงที่สำนึกถึงเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
โดย อันนี้ครูบ่ได้เฮ็ดบ่ได้มาเฮ็ดคอนเทนต์แล้วก็บ่ได้มาเที่ยวถ่ายคลิปเพื่อบันเทิงครูอยากให้สำนึกถึงอ่าสิ่งที่คนไทยให้ สิ่งที่เขาเจ้า
สำนึกในบุญคุณ
สำนึกในบุญคุณสำนึกในสิ่งที่คนไทยมอบให้คนลาว
โอกาส
อืม
ที่ได้เฮาได้มาเห็น
ความช่วยเหลือมาตลอดเนาะ
คนไทยช่วยเหลือคนลาวมาโดยตลอดครูครูออขอขอบคุณอ่าแทนคนลาวทุกคนขอบคุณคนไทยประเทศไทยที่ให้โอกาสคนลาวเนาะอ่าคือพี่โบม
signature หนึ่ง signature ของสวนลุมพินี
อ่า เห็นบอกฝรั่งเขาชอบมากเลยนะ
อืม
ตัวเงินตัวทอง หรือว่าเจ้าถิ่นสวนลุม
อยู่ไสอยู่ไสอ้าย
นั่นนั่นนั่นลอยน้ำอยู่นะ
อู้
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
มันนึกมันชิดนี้ถ่าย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 คลิปก่อน
<laughs>
<laughs> ถ่ายแล้วเด้อ เอาหายตัว
เออ ไป
เฮ้ยมีตัวใหญ่กว่านี้นะครู
อู้
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมี
ลาทักทายสบายดีเด้อ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนตอนนี้เฮามาอยู่อยู่ที่ไสไอ
ปุ่นปุ่นฝรั่งเขาเบิ่งอยู่
อยู่ที่สวนลุมพินี
สวนลุม
สวนลุมพิน
สวนีป่า
สวนป่ามีตัวเงินตัวทองบ้านเฮาวะ
เข้าไปในท่อแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ทันปะ
ทันบ่เนาะเอา
โอ้มีเข้าท่อแล้วนี่ป๊อดความใหญ่มีหางซื่อๆโอ้โหเอาเลยเข้าไปในเมื่อกี้บ่ได้บ่ทันเห็นสู
ตัวใหญ่บ่
ป๊าดใหญ่แท้
หายก็แค่คนฝรั่งบ่คุณเขายืนแนมอยู่
โอ้โห
ฝรั่งเขาก็ไม่เคยเห็นนะ
ก็ยัง
ส่วนมากสัตว์ชนิดนี้จะอยู่แถวเอเชียเนาะ
ยังมีบ่
นี่แมวบ่มีเจ้าของเด้
น้องไทย
อืมถ่ายได้
แมวอู้น่าฮักแท้แมว แมวบ่มีเจ้าของบ่อย
แม่นแมวบ่มีเจ้าของ
อายเพิ่นว่าแมวบ่มีเจ้าของแล้วมันคืออ้วนแท้
เขาเอาอาหารให้มันกิน แต่ว่าไผจะรับไปเลี้ยงก็สามารถไปเลี้ยงได้
อ๋อถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงได้
แม่น จับได้นะ
ไม่อยู่นำพี่บ่มันเข้า
อ๋อเมียวเมียวเมียวอ้วนเนาะ <coughs> มันเขี้ยวเขาเอิ้นว่าแมวจรจัดไปไปทางคุณ
ก็คือเป้าหมายของพวกเราก็คืออยากมาเบิ่งตัวเงินตัวทอง
เออตรงนี้ก็คือรูปปั้น
อันนี้เป็นรูปปั้นซื่อๆแล้วเราจะไปเบิ่งของแท้ของจริงอยู่เบิ่งสิมีบ่
คือที่คำเนาะถ้าบ่คำหลาย
เห็นฝรั่งถ่ายรูปน้องก็อยากถ่ายก็
หลาย ฝรั่งถ่ายรูปหยังตัวเงินตัวทองบ่
มานี่
หยัง
ถ่ายรูปมาน้องเด้
<laughs> มา
กดอันนี้เลย
หนึ่งสองหนึ่งสองเปลี่ยนท่าได้ไหมล่ะโอเค
ขอบใจปาดไปไปเบิ่งของจริงปะนี่อันนี้ยังเป็นรูปปั้น
ปกติถ้ามาบ่ค่ำนะจะเยอะอยู่ แต่ตอนนี้ค่ำแล้วนะ เขาอาจจะลงน้ำไปแล้ว
เห็น
ใช่
บ่มาเนาะเห็นหนังเพื่อนที่บ่แม่น
ปลามั้งคุณมีแต่ปลา
บ่เห็นปาดปลาไล่แท้
อืม
เขาบ่ให้จับบ่
บ่จับบ่ได้เด้
โอ้
ติดคุกเด้
ปาด
ตัวเงินตัวทองนี่ก็เป็นสัตว์สงวนเด้
ปาด
เอ้ยเป็นสัตว์อ่าเพิ่นนี่ยังกะสัตว์
ไทยบ้านเฮาบ่เรือ
บ่
หลายเนาะปลากัน
เขาเรียกว่าสัตว์คุ้มครอง
ปลาสัตว์สงวนตัวเงินตัวทองแล้วก็ปลา คอย
สัตว์คุ้มครอง
Di mo kaon, di mo kaon. Kusog kuno siya. Batiis kuno iyang kanon. เขาให้อาหารเนาะ
อืม ที่จริงตามตามกฎเขาก็บ่ได้ให้อาหารเด้เขาบ่ให้
อ๋อแต่ว่าเขาเอาให้เขาบ่ฮู้ติ
ชาวต่างชาติเขาก็จังซี่แหละ
เขาบ่ฮู้
เพราะว่าในเมื่อเขามีขายอาหารอยู่ ชาวต่างชาติก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเขาซื้อมาก็ต้องให้นะ
ป้าดตะแพงแท้อ้วนๆจำม่ำเลย
แม่นแม่น
จับได้บ่
จับบ่ได้เด้
มันกัดบ่
กัดเด้
อ๋ออยู่บ้านครูมีบ่
บ่
หืม
อยู่บ้านบ่มีบ่
มีสิบ่มี
ปาดอ้ายบ่เชื่อน้อง
บ่เชื่อ
เออมันมีแต่ว่าน้อยส่วนน้อยสุดจะได้เห็น
มี
เพราะว่ามันมีไอ้แต่ว่าน้องบ่เคยเห็นบ่ได้เห็นแต่ส่วนน้อยสุดแม่นมันตัวแล่นแต่ว่าตัวนี้แบบนี้บ่มี
บ่แม่นตัวแล่น
อยู่บ้านน้องอะแท้ๆ
เป็นหยังคือบ่มีมันบ่แม่นดอกครูต้องมีแสดงว่ามันมีอยู่
บ่
แต่ว่ามันบ่เหลือ
แม่นเขาจับกินหมดแล้วบ่
มันบ่เหลือให้เราเห็น มันบ่เหลือให้ใหญ่ปานนี้ครู
แม่นหันแลน้องจึงไปมันบ่มีแล้ว
เออ
บ่แม่นเขาจับกินหมดบ่
โอ้ยอย่าเว้าแนวนั้น
ฮะ
เฮาบ่อยากเว้าเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เห็น
เอา นำเสนอความจริง
ความจริง
แม่นแม่นแม่นความจริง อาจจะมีแต่ว่ามันบ่เหลือแล้วบ่เหลือให้เฮาได้เห็นให้ลูกหลานเฮาได้เห็น
ประเทศไทยเป็นสัตว์หวงห้ามเด้ย้อนว่าเพิ่นบ่มีการอนุรักษ์เด้
ตะแพงแทนฟังเฮา
เป็นสัตว์คุ้มครองเด้
เอ่อ your country have
No, don't have.
No?
Don't have.
ประเทศเขาไม่มี
When you see it?
Ah, I see before, <laughs> but in my country don't have.
Oh.
The first time I see, I feel it's really scary. <laughs>
Oh, are you scared?
Now, no, but the first time, yes.
Now? Oh, first time?
<laughs> The first time when I see, oh, this is a crocodile.
Oh.
Ah, no, it's not a crocodile.
เราว่าเห็นบ้านบ้านเราบ่มี แต่เห็นทำอิฐนี่เราย่านแต่เดี๋ยวนี้บ่ย่านแล้วเพราะว่าเห็นแล้วแบบเขาเข้าใกล้ก็ได้หั้นน่ะ
อ๋อ อ๋
อ๋อ
เราบ่ย่านแล้วเราอะ
อ
Thank you.
Bye.
Thank you.
อ่า
Bye.
คือเห็นอยู่
นี่
ที่นี่แล้วบ่ย้านแล้ว
นี่เสื้อบ่อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงบ่แม่นสัตว์ป่า
ที่บ้านเขาน่ะบ่
แม่น
อ๋อ
สัตว์ป่าอยู่เมืองไทย เขาบ่ย่านคน แม้แต่ฝรั่งยังมาอึ้ง
อืม
เราว่าบ้านเขาบ่มีเราเห็นทำอิฐเราย่าน
อืม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เราบ่ย่านแล้วเราว่า เราเห็นว่าเฮาเข้าหาสัตว์ได้แล้ว
<laughs>
อ่า
สัตว์หันบ่ย่านเฮาแล้วเฮาก็บ่ย่านเขาเบิ่งดู อันนี้บ่แม่นรูปปั้นใดเชี่ยว
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้มันเงียงหูให้เฮาฟังดูให้เราฟังเฮา
ยังหูบ่
ขนาดครูออยังยังอึ้งยังตะลึงเลย
ยังอึ้งยังตะลึงเนาะยังตื่นเต้น
ประเทศลาวกับประเทศไทยเนาะติดกันเนาะมันก็น่าสิมีหั้นน่ะ
อืม
ไว้ให้เฮาเบิ่งให้เฮาเห็น แต่ว่าอยู่บ้านก็บ่เห็นบ่มีแหละ
ครูอออันนี้เฉพาะสวนลุมพินีเท่านั้นนะที่ เป็นมิตรกับผู้คน ถ้าเกิดเป็นอยู่ตามป่าเนี่ยก็จะวิ่งหนีคนเหมือนกันนะ
อ่า
อ๋อ
อ๋อแบบว่าเขาบ่คุ้นชินกับ
เขาบ่คุ้นชินอืม
อ่า
คนถ้าว่ามีคนมาอยู่นำตลอดแบบนี้เขาก็อาจจะบ่วิ่งหน
อืมนี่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 
ี
แม่น
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
ได้เห็นนะ
ป๊าดนี่เห็นแล้วทุกคน
ได้เห็นความจริงแล้ววันนี้ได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 ้รู้จักความรู้สึกของฝรั่งแล้วนะว่า
หลักฐาน แม่น
ฝรั่งคิดยังไงเมื่อได้เห็นตัวเงินตัวทอง
แหมขนาดฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่น เมื่อกี้
อ่า
ฟังเสียงบ่อ่าก็ออกมาเบิ่งนี่เดล่ะก็ฟังเสียงคิดว่าเป็นคนญี่ปุ่นถามพอถามมาจากเกาหลีเพิ่นว่า
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยวไปเบิ่งป๊าด
คนคนก่อน
หน้าน่ะงามงามผู้สาวเกาหลี
คนก่อนอันฝรั่งเมื่อกี้น่ะบ่
อันแม่นอันผู้ก่อน
อืม
สาวลาวก็ตะลึง
ผู้สาวอันเมื่อกี้ผู้บ่าวฝรั่งผู้บ่าวฝรั่งก็ว่า
โอเค
ตอนทำอิฐย่านอยู่บ้านลาวบ่มีเนาะถ้าว่าผู้ใดเอ่อน่าจะเข้าอยู่ในเสียงในคลิป
อืม
ถ้าว่าผู้ใดฟังน่าจะ เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
อ่าจะแปลได้หั้นนะ สิ่งที่ความรู้สึกของฝรั่ง
อ๋อ
ที่มีต่อสัตว์ป่าอยู่ในเมืองไทย
อืม
ตอนทำอิฐย่าน
จากจากตัวเงินตัวทองครัวครัวได้เห็นฝั่งนี้จะมี
ด้วย ทางนี้มีหยัง มีหยังอีก ทางไหน
ตำรวจที่สอง
ฮะ
ตำรวจที่สอง
อ๋อกล่องวงจรปิด
บ้านเฮามีบ่
บ่
บ่มีบ่มีอีกแล้ว
มีแต่มันแบบบ่มีแบบนี้นะ
บ้าน บ้านเฮาต้อง บ้านเฮาต้อง สมมุติว่าโจรจับ
นี่ทุกคน
เอ้ยโจรปล้นโจรหยังจั่งซี้
อย่าไปคิดว่าสิไปจับตัวเงินตัวทองแล้วก็สัตว์ป่าอยู่ในสวนแบบนี้เด้อทุกคนนี่เห็นบ่เพิ่นมีกล้อง
แม่นแม่นแม่น
อย่าไปคิดอย่าไปคิด
เขามีกล้องนะ
อย่าไปคิดอย่าไปหวังอย่าไปคิดว่าตัวเองสิจับปลาบ่จับ สัตว์อ่าที่อยู่ในสวนบ่ ไปแกงอ่อมอยู่บ้านหั่นน่ะ
อืม
บ่ต้องคิดเด็ดขาด
อยู่บ้านเฮานี่ ถ้ามีโจรขโมยนี่ ที่ตามยากที่สุดก็คือ ตามหากล้อง แม่นบ่
โดย
ตามโจรนี่ตามบ่ยากแต่ว่าตามหากล้องนี่ตามยาก
<laughs> โดย
โอเค
มืดแล้วนี่ เขาบ่ออกมาน่ะตัวเงินตัวทอง
อ่ะบ่ออกมาแล้วเขา จำศีลแล้ว
<laughs> เอ้าเขาก็บ่อยู่ โอ้ โอ้เฮามาบ่ทันเนาะ
ปะเฮาสิคำเอาสำหรับคลิปนี้ก็ พาครูอรดาเนาะคนมาเห็นสิ่ง ที่ไม่เคยเห็นเนาะ สิ่งแปลกใหม่หลายๆด้านหลายแนว ยังอีกมีอีกหลายอย่างเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนอ้าวครูอรดาบ๊ายบายี
สบายด บ๊าย
สบายดีบ่าวโบบ๊ายบายีปะเฮา
สบายด